หมู่บ้านโบราณกลางขุนเขาและสายหมอกหนึ่งในแลนด์มาร์คของประเทศไต้หวัน ต้นแบบอนิเมะชื่อดังรางวัลออสการ์อย่าง Spirited Away ที่นี่ก็คือหมู่บ้านโบราณจิ่วเฟิ่นตั้งอยู่ในเมืองนิวไทเป โดยคำว่าจิ่วเฟิ่นมาจากคำว่าจิวที่แปลว่าเก้าและคำว่าเฟิ่นแปลว่าส่วน ซึ่งมาจากตำนานเก้าส่วนที่มีมาตั้งแต่ยุคโบราณ ก่อนที่จะมีถนนตัดขึ้นเขาหรือการคมนาคมที่สะดวก หมู่บ้านนี้มีครอบครัวอาศัยอยู่เพียง 9 ครอบครัวเท่านั้น และในสมัยนั้นการเดินทางไปตลาดด้านล่างก็ลำบากมาก จึงได้มีการฝากซื้อของให้คนทั้งหมู่บ้านในครั้งเดียว ทุกครั้งที่มีคนลงเขาไปก็จะสั่งของมาทั้งหมด 9 ส่วน เพื่อให้ครบทุกๆ ครอบครัว จากนั้นคำว่าจิ่วเฟิ่นจึงกลายมาเป็นชื่อเรียกของหมู่บ้านนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเมื่อมาที่หมู่บ้านนี้ก็คืออาเหมยทีเฮาส์ร้านชาชื่อดังที่สุดในจิ่วเฟิ่นสไตล์จีนคลาสสิกที่มีมุมถ่ายรูปคล้ายโรงอาบน้ำของแม่มดยูมาบ้าใน Spirit Away แบบเป๊ะเลย นอกจากนั้นไฮไลท์ที่เป็นจุดเด่นที่นี่เลยก็คือโคมแดงบันไดหิน ที่เรียงรายตามริมทางและร้านค้าขายบัวลอยเผือกเย็นๆที่มาแล้วต้องห้ามพลาดลองชิมเลยค่ะ หากท่านใดสนใจไปชมความงดงามของหมู่บ้านจิ่วเฟิ่นสามารถคอมเมนต์หรือจิ้มที่หน้าโปรไฟล์เพื่อทักมาหาเราได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก